สวัสดีค่ะพี่ๆบาทนะคะ วันนี้จะมา เข้าห้องปฏิบัติการนะคะ อันนี้ก็คือห้องแลบค่ะ ที่คณะเภสัชมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่นะคะบาสมาเรียนหลักสูตรอโรมาเทอราพีค่ะ ก็ต้องเข้าห้องปฏิบัติการเพื่อการเรียนการทำน้ำหอมนะคะ ในห้องปฏิบัติการนะคะ สวัสดีค่ะ